สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบครับวันนี้เรามาทำมาม่าลอยฟ้ากันดีกว่าครับน่าจะเห็นกันในหน้าปกอยู่แล้วครับมันจะใช้วิธีไหนและทำได้จริงหรือเปล่าเรามาพิสูจน์และทดลองทำกันดูเลยครับ
555 Infinity
แน่นอนครับว่าคลิปวิดีโอเฟี้ยวๆแบบนี้ก็เจอมาจาก Tiktok นั่นเองครับคือวิดีโอที่ผมเจอมานะครับเป็นวิธีการทำมาม่าแบบลอยฟ้าคล้ายๆเป็นภาพปลอมอะครับเพื่อนๆนึกภาพไอ้ก๊อกน้ำที่เปิดเป็นน้ำไหลได้ไหมครับแต่ว่าก๊อกน้ำลอยอยู่กลางอากาศนะแบบนั้นเลยครับแต่อันนี้มันเป็นเส้นมาม่าแทนครับที่สำคัญคือมันกินได้จริงๆด้วยนะครับ ถ้าทำได้จริงนี่มันสุดยอดมากๆเลยนะครับอ่ะวิดีโอที่ผมเจอมานะครับตอนแรกเราเอามาม่าไปลวกธรรมดาพักไว้ก่อนนะครับให้เราเอากระทะมาครับแล้วก็วอร์มน้ำมันให้พอเดือดระดับหนึ่งนะครับแล้วเราก็ใช้ตะเกียบเนี่ยคีบเส้นมาม่าอย่างนี้ครับแล้วไปวางลงบนกระทะครับแล้วก็น้ำมันตักราดใส่ตรงเส้นที่เราคีบขึ้นมานะครับตักตักตักไปเรื่อยๆครับพอเส้นมันสุกมันกรอบปุ๊บมันก็จะแข็งอยู่แบบนั้นเลยครับว้าว ซึ่งเท่าที่มองดูแล้วก็ไม่น่าจะใช่เรื่องที่เวอร์เกินไปอะไรก็คือมาม่ามันกรอบมันก็เลยแข็งนั่นเองอะถ้าเพื่อนไม่เชื่อว่ามาม่าแข็งได้ก็นึกภาพตอนที่เราแกะซองใหม่ๆก่อนที่เราจะต้มก็ได้ไหมมันก็แข็งเห็นไหมเหมือนกันเพราะในคลิปวิดีโอนี้นะบอกเลยว่าผมมั่นใจประมาณ 95% เลยว่ามันทำได้จริงครับเหลือ 5% ไว้เผื่อหน้าแตก <laughs> อ่ะก็ไม่เป็นไรมากครับถ้าเพื่อนๆมีมาม่าอยู่ข้างตัวตอนนี้เอามาทำพร้อมกันเลยนะครับไปเราไปทดลองพิสูจน์กันมาอุปกรณ์เพียบพร้อมครับก็เนี่ยเราจะทดลองทำกันทั้งทีใช่ไหมครับวันนี้ผมเลยอยากจะทดลองหลายๆเส้นนะครับก็คือเป็นเส้นบะหมี่เหลืองเหมือนเขาหรือมาม่าเนี่ยพูดง่ายๆ <laughs> อาหารยอดฮิตของเมืองไทยเรานะครับแล้วก็จะมีเส้นหมี่ด้วยเส้นหมี่ขาวนะครับแล้วก็จะเป็นเส้นสปาเกตตี้ ลองดูนะครับว่าเส้นหลายๆแบบเนี่ยมันจะทำออกมาเป็นแบบนั้นได้หมดเลยหรือเปล่านะครับไปเริ่มทำกันเลยอ่ะขั้นแรกเดี๋ยวเราต้มน้ำให้เดือดปุดๆก่อนเลยนะครับแล้วเอาเส้นทั้งหมดเนี่ยลวกเตรียมไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปทำในกระทะน้ำมันด้วยกันเนาะ เรียบร้อยครับทั้ง3เส้นของเรานะครับนี่เส้นมาม่าครับโอ้ <laughs> ทิ้งไว้นานหน่อยทำท่าเป็นก้อนอ่ะแต่ก็ได้อยู่นะครับนี่เส้นหมี่และก็เส้นสปาเกตตี้ น่าสนใจครับทีเราน้ำมันใส่กระทะเอาตะเกียบยกขึ้นมาแล้วก็ทอดกันเลยครับอ่ะตอนนี้เราก็เปิดในน้ำมันเดือดไปก่อนนะครับนี่เราก็มาจับเส้นให้สวยงามนี่โอ้สวยสวยสวยลองทำกันดูเลย
จะได้จริงเหรอเนี่ย ก็วางไว้ใช่ไหม ตื่นเต้น ก็อย่างนี้นะ
สวยสวย แจ๋ว ภาพเหมือนในวิดีโอเลยสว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 ย เอาตรงๆก็ได้ให้ไงเดี๋ยวมันจะหล่นนะ แจ๋วนี่
ก็
มันดูไม่ง่ายเหมือนที่เราดูเลยนะในคลิปวิดีโอที่ดูมันดูแบบง่ายๆปุ๊บปุ๊บปั๊บนะพอมาทำจริงเนี่ยปัญหาเยอะนี่ครับดูใกล้ๆนะตอนนี้นะ
เออ
สังเกตตรงนี้เหมือนเป็นพวงนี้มันเริ่มจะแข็งๆแล้วดูมีลุ้นน่าจะทำได้จริงนะครับ
ลองดูดิ
เนี่ยมันเหมือนจะต้องให้มันให้ตรงฐานแข็งแรงอะครับว่า
A little longer than a few minutes later.
นี่ครับดูนี่ตะเกียบไม่มีสลิงครับไม่ใช้ stand-in ไม่ใช้ตัวแสดงแทนครับนี่มันลอยได้จริงๆครับเฮ้ยทำได้เฉยไหนบีลองยกขึ้นมาดูสิ ว้าวเฮ้ยได้จริงนะครับมันลอยได้
เออ
ว้า อย่างเฟี้ยวอ่ะแต่เขาบอกเลยว่ายากมากไม่ง่ายเลยนะทำกันสองคนเมื่อยมากเลยนะเฮ้ยวู้เดี๋ยวออกใส่จานดูดีกว่านะนี่ครับดูโอ้
เดี๋ยวเสด็จน้ำมัน
เหมือนแบบเป็นของปลอมเลยนะของตั้งโชว์อะไรอย่างเงี้ยนี่ของจริงนะครับบอกเลยนี่แข็งนี่กินได้จริงด้วยนี่เฟี้ยวเฟี้ยวเดี๋ยวเราค่อยมาลองชิมกันนะครับมาเดี๋ยวเราทำเส้นอื่นๆกันต่อนะอีก2เส้นเดี๋ยวเราค่อยมาดูพร้อมกันทีเดียวเลยนะครับว่าทั้งหมดเป็นยังไงนะครับ
เออ อืม ไอ้ยะ
สุดติ่งอ่ะเฮ้ย
สวย
นี่เส้นสปาเกตตี้ครับอาจจะทุลักทุเลนิดนึงแต่ก็สำเร็จจนได้ครับนี่ตอนนี้มันลอยแล้วอาจจะลอยไม่สูงมากนะครับมันยากหน่อยนึงนะนี่สังเกตที่ตรงที่ด้านล่างครับที่อยู่ในน้ำมันไหม้หมดแล้วเห็นไหมนี่เป็นส่วนนี้นะ ตรงส่วนนี้นะยังไม่ค่อยจะสุกเลยเห็นไหมยังเหลืองๆอยู่เลยเนี่ยมันเหมือนยังไม่ค่อยแข็งไงแต่ด้านหน้าแข็งแล้วไม่เป็นไรอย่างน้อยมันก็ทำให้ลอยฟ้าได้แล้วโอ้ เยี่ยม อ่ะเดี๋ยวออกใส่จานกันแล้วเดี๋ยวไปเส้นต่อไปกันเลยปึ๊บนี่เป็นก้อนได้สุดยอด ปื้ม นี่เส้นที่2ผ่านครับเส้นสปาเกตตี้ครับไปต่อไปเส้นสุดท้ายครับเส้นหมี่ขาวลุย สำหรับเส้นหมี่ตัวนี้ครับดูมีแววว่าจะไม่ได้นะครับเหมือนเมื่อกี้ผมไม่สามารถยกเหมือนไอ้เพื่อนๆ2อันนั้นได้นะครับก็ใช้อะไรอะค้ำกับขอบของกระทะแทนนะครับแล้วก็ตรงนี้เหมือนจะยกไม่ได้ด้วย
เพราะเส้นมันเปื่อยอะไร
เส้นมันเปื่อยมากแบบแทบจะแยกเป็นชิ้นกันเลยนะครับเราก็เลยใช้เป็นวิธีนี้เดี๋ยวพอมันยกออกมาถ้ามันตั้งอย่างนี้ได้มันก็ดูเหมือนตะเกียบลอยเหมือนกันนั่นแหละคล้ายๆคล้ายๆไม่เป็นไรก็ประมาณนี้แหละเนาะเดี๋ยวเวลายกเราอย่ายกเหมือนอันอื่นเลยอย่าจับแต่ตะเกียบเลยเราช่วยพยุงฐานมันขึ้นมาก่อนดีกว่านะครับเอาใส่จานให้เห็นเป็นภาพที่สวยงามก่อนเนาะ เอามาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อ่ะ
เอ้ยเฮ้ยได้อยู่นี่ พอได้ครับอาจจะไม่ได้ลอยเหมือนเพื่อนแต่มองผ่านๆก็ดูเหมือนลอยครับเอาไปวางไว้กับพวกก็ดูเหมือนเป็นประเภทเดียวกันแหละนี่แจ๋วนี่ครับเส้นสามสหายของเราโอ้โหสวยงามตามท้องเรื่องครับอ่ะเราไล่ดูกันใกล้ๆชัดๆทีละเส้นก่อนเลยแล้วกันนะครับเราเริ่มที่เส้นมาม่านี้ก่อนเลยก็ได้นะนี่นะครับมองมุมมองเต็มๆว้ ลอยฟ้าได้ครับเราดูใกล้ๆตัวเขากันครับนี่เห็นนะ เจ๋งมากครับนี่คนที่เขาคิดนี่เขาคิดได้ยังไงครับว่าเอ้ยเนี่ยเอามาทอดแล้วมันจะแข็งแล้วมันจะอยู่รูปทรงนี้ได้อะเหมือนมายากลครับเหมือนมีมายากลจริงครับนี่ ไม่มีสลิงนะจ๊ะ นะให้ลองจูเข้าดูข้างในเป็นยังไง อย่างเฟี้ยวไหนเราลองยกขึ้นมาดูนะครับนี่ นี่นี่ ยกได้แบบสบายเลย ไปดูเส้นต่อไปครับอ่ะต่อมานี่ครับเส้นสปาเกตตี้ครับตรงนี้ที่เห็นชัดๆเลยนะครับคือด้านฐานตรงนี้ไหม้เห็นไหมเนี่ยเป็นสีแบบเข้มๆดูไม่น่ากินสักเท่าไหร่นะครับตรงนี้ส่วนด้านบนเนี่ยก็สุกไม่ทั่วด้านหน้าเนี่ยเหมือนจะสุกด้านหลังนี้เห็นไหมมันยังเป็นเหลืองๆอ่อนๆอยู่นะซึ่งเอ้ยแต่ก็แข็งแล้วเหมือนกันเฮ้ยได้แข็งแล้วแข็งหมดทั้งก้อนเลยนะครับนี่เอ้ยลองยกดูสินะ ยกได้เป็นก้อนอย่างนี้สบายบือสะดือโบครับ เดี๋ยวรอบดูด้านนี้มั่งนี่ นะซูมเลยใกล้ อย่างเฟี้ยวมามุมสวยๆหน่อยนี่ครับลอยได้ไม่มีสลิงโอ้ยเฟี้ยวเงาะกระเพาะแพะ และอันสุดท้ายครับอันล่าสุดนี่ครับเป็นเส้นหมี่ครับมองมันผ่านเหมือนเป็นขนมอะไรสักอย่างเลยนะครับซึ่งอันเนี้ยลอยทิพย์ด้วยไม่รู้มันลอยจริงไหมลอยหรือเหมือนปักตะเกียบไว้เฉยๆนะตรงเนี้ยผมไม่กล้าที่จะดึงเลยถ้าดึงมันออกมามันจะเป็นยังไงเนี่ย เอ้ยไม่กล้าจับ <laughs> มันจะหักมันกรอบเก็บกรอบเก็บกรอบเก็บอ่ะผมว่าเราปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ดีกว่านะค่อยลองดูตอนที่จะกินเลยตอนหยิบยกขึ้นมากินถ้าหักค่อยหักตอนนั้นนะครับ นี่นะครับเส้นลอยฟ้าสามสหายของเราครับ ทีนี้ครับถึงเวลามาลองชิมดูแล้วครับมันรูปร่างหน้าตาสวยอย่างเดียวไม่ได้มันต้องรสชาติอร่อยด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมเดานะมันก็จะเป็นเส้นแบบกรอบๆกรุบๆเลยอ่ะเรามาลองชิมกันดูดีกว่านะครับเดี๋ยวแรกผมชิมดูก่อนเอามาม่าก่อนเลยนะครับเอาแบบพื้นฐานเลยนะที่เขากินกันแล้วกันนะครับอะไรเนี่ย มีอะไรโผล่มา
สวัสดีค่ะน้องจ้าจัน
มาทำอะไรลูก
เมื่อกี้
อ๋ออยากกินด้วยครับแน่นอนครับเป็นของเป็นมาม่าเป็นเส้นกรอบๆอย่างเงี้ยเด็กชอบอยู่แล้วมาเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูดีกว่านะครับผมลองชิมตัวนี้ก่อนเลยนะมาม่านะครับดูนะครับ เสียงกรอบมาก ลองมาลองดู เป็นไงบ้าง
อร่อยค่ะ
อร่อยเนาะมันกรอบมากเลยเนาะกรอบแบบเหมือนกินขนมซองงั้นเลยอ่ะ เอาเลย อะไรกัน
อะไรอย่างนี้ให้ผ่านเลยค่ะ
เย้ผ่านเลยมาม่า เฮ้ยอ้าวติดใจใหญ่ติดใจใหญ่เอา ลองดูเส้นอื่นมั่งมาม่านี่ผ่านแล้วครับ1แย่มาต่อไปเส้นสปาเกตตี้ คือสปาเกตตี้อย่างที่บอกข้างล่างมันไม่ไหม้นะน้องหากินบนๆหน่อยข้างล่างมันไม่ไหม้นะครับข้างบนก็ได้ข้างบนก็ได้
โอเคของเกิน
แข็งไปเหรอลองดูนะ โอ้ย แข็ง
ให้เราติดที่
เหมือนเส้นที่หนามันแข็งนะครับอ่ะ ช่วยไม่เข้าเลย ทุกอันเลยมันแบบแข็งๆไปหมดเลยอ่ะลองดูตรงนี้แล้วกันติดกับไม่เอาไม่เอาแค่นี้พอ เข้าไหม
ตอนนี้ยังพอนุ่มอยู่
เส้นที่ไหม้ขมเลย
ไม่ไปก่อน
เดี๋ยวไปกินนะลูกเส้นที่ไหม้เนี่ย <laughs> ลองดูเฉยเป็นยังไง
พอวะ
แสดงว่าสปาเกตตี้อ่ะทำรูปออกมาสวยได้จริงแต่ว่ามันแข็งเส้นสปาเกตตี้พอไปทอดแล้วมันแข็งเฉยเลยครับอันนี้มันกินไม่ได้นะสวยอย่างเดียวกินไม่ได้ แข็งกินยากมากอ่ะต่อไปมาดูอันสุดท้ายครับที่เป็นเส้นหมี่แล้วนะ
เป็นแมงกะพรุน
มาเรามาลองยกกันตอนนี้นะครับว่ายกขึ้นหรือเปล่านะ1 2 3เฮ้ยยกได้งอ เอาลองเลย โอ้โหเท่าที่ฟังดูน่าจะแข็งมากเลยใช่ไหม
เฮ้ย มันแค่ไม่เหมือนเส้นนี้ยังเหมือนกับกรอบที่เราชอบกินกับกรอบที่อยากไปกิน
ไหนลองดูดิลองดูดิ
เหมือนนะเหมือนนะ เหมือนนั้นนะ
เหมือนแป้งกรอบที่เขาใส่ตามกับข้าวยำตามผักบุ้งไต่ดาวแบบใช่ไหมตามแบบ
แบบนั้นเลยน้องชอบ
อาหาร
แบบนี้ชอบ
ใส่โจ๊กใส่โจ๊กอะไรอย่างเงี้ย
เลย
ผ่านเฮ้ยเส้นหมี่ได้เฮ้ยโอ้โหแล้วกรอบมากฟังเสียงนะครับ
ไม่
เนี่ยได้ไมค์ ASMR นะครับฟังเสียงกัดอย่างนี้รับรองครับหลับสบาย อ่ะวันนี้ทั้ง3เส้นน้องอาจารย์ว่าเป็นไงบ้างกินแล้วรู้สึกชอบอันไหนเป็นพิเศษอันไหนให้ผ่านอันไหนให้ไม่ผ่านยังไงบ้าง
นี้ให้ผ่านสองนี้ให้ผ่าน
<laughs> สปาเกตตี้อ่ะ
มันแข็งไปหน่อย
<laughs> ใช่เลยครับผมก็คิดเหมือนน้องจันเป๊ะเลยครับจะเป็นมาม่าหรือเส้นหมี่ทำได้ครับออกมาแล้วแบบเฟี้ยวมากแต่ว่าสปาเกตตี้เนี่ยรูปตัวอย่างเดียวแต่พอกินจริงมันกินไม่ได้เลยเส้นมันแข็งมันเคี้ยวยากมากเลยนะครับ
มันมีรสชาติไม่เหมือนเส้นหมี่ขาวเหมือน
เอาจริงมันก็เหมือนกลายเป็นแป้งทอดกรอบไปอะนะเพราะเส้นหมี่มันก็เหมือนแบบทำจากแป้งกันจากอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพอโดนน้ำมันปุ๊บก็เหมือนเป็นแป้งทอดกรอบเลยอร่อยเลยกรอบมากฟังเสียงโอ้โห
เกี่ยวกับปาก
จะปากเอง <laughs> เนี่ยระวังหน่อยลูก นี่แหละครับก็คือการทำเส้นลอยฟ้าที่กำลังฮิตมากๆใน Tiktok นะครับเพราะฉะนั้นผลสรุปในวันนี้นั้นทำได้จริงๆครับเป็นเส้นลอยฟ้าสุดเฟี้ยวแบบนี้ได้จริงๆครับ แค่ต้องใช้เวลานานหน่อยนะครับใช้ความอดทนเยอะพอสมควรเมื่อกี้ผมกับแฟนผมช่วยกันทำ2คนนะลองนึกภาพถ้าทำคนเดียวดิแบบต้องแบบดีบขึ้นมาแล้วก็จับแบบเอ้ยมันใช้เวลานานนะไม่ใช่แบบทำปุ๊บเสร็จนะนานมากประมาณแบบ10นาทีได้มั้งนั่งตักอยู่เนี่ย10นาทีได้นะครับโอ้ ทีนี้ก็เหลือแต่งจานให้สวยครับเหมือนอย่างเงี้ยดูจริงๆมันสวยมากเลยนะครับเห็นไหมเรามีแบบเป็นน้ำซอสหรือเครื่องปรุงอ่ะมีเนื้อสัตว์มีลูกชิ้นมีผักอะไรใส่รอบๆเนี้ยก็สวยแล้วครับเอาไปเสิร์ฟนี้ครับเข้าภัตตาคารจานละ500-600ยังได้เลยครับก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีสำหรับคนที่เปิดร้านอาหารอยู่ด้วยนะครับสามารถเอาไปทำเอาไปใช้กันได้นะครับนะครับวิดีโอนี้มีเท่านี้นะครับเพื่อนๆเจอเรื่องอะไรที่อยากให้ผมมาลองทำแบบนี้ก็บอกมาได้นะครับคอมเมนต์มาบอก mention มาบอกใน TikTok แท็กมาบอกส่งวิดีโอมาบอกทางไหนก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะจับมาพิสูจน์เป็นวิดีโอแบบนี้ให้ดูให้เห็นจะๆเลยนะครับทำได้ก็บอกว่าได้แบบนี้ทำไม่ได้ก็บอกไม่ได้นะจ๊ะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะพลาดวิดีโอใหม่ๆจากผมทำยังไงนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับวันนี้ไปกินก่อนดีกว่าอร่อยมากฟังเสียงทีทิ้งท้าย1 2 3 อื้อหือ